สวัสดีค่ะน้องมาจากทีมมันชัยวัชนแดนใต้นะคะ วันนี้เราอยู่ที่สนามจุนโคบ้านหยีในที่จะทำการชนในวันที่2กันยายนนี้นะคะ จะพามาพบกับพวกครูเอกพิเศษสุดของรายการนะคะ ตัวที่ท่านเห็นที่หน้าจอนี่คือโคลังสาดลายนำทรัพย์หรือว่าทายาตันโทนะคะชิงเงินรางวัลกันที่1,200,000 บาท สวัสดีค่ะพี่บ่าวสวัสดีค่ะน้องมาจากทีมมันชัยวัชนแดนใต้นะคะ ไม่ทราบว่าเจออะไรกันมั้ง
เจอบอลครับ
มาจากขายโคไหนกันคะ ขายโคบานๆน้องวัวตัวนี้ของพี่เชื่ออะไรอะคะ
หนึ่งรัดไล่นำทับพันใจตันโต
หลังซาดไล่นำทรัพย์หรือว่าทายาทตันโทนะคะ
มัน
น้องเขาอายุกี่ปีแล้วคะ เป็นทายาทตัวไหนอะคะ ทายาทตันโทนะคะ ตัวนี้ผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้ง สี่ครั้งล่าสุดชนะได้มาพี่ ชนะที่น้องบัวใหญ่นะคะ ตอนนั้นชนนานไหม
จนประมาณ27 นาที
ประมาณ 27 นาทีนะคะต่างชนของเขาแบบไหนตัวนี้
ดุนครับ
ชนรุ่นไม่เกี่ยวกับใครเลยนะคะ วันชนนี่ใช้ข้อเดินข้อต่อ
ก็ต่อ
เข้าต่อนะคะนี่ใส่ดอนไหมตัวนี้
โดนครับ
ดอนจำความไหมพี่
ไม่จำเคยเลย
ไม่จำเลยถ้าเมื่อเขาเลยชนตัวเช่าได้ไหม
ไม่รู้ที่
ได้ไหม
ไม่ได้ดิ
เดิมพันอย่างกันเลย
มันไม่รวมดิ
อยากให้ฝากถึง FC ผู้ติดตามของน้องเขาสักนิดนึงค่ะ ฝากถึง FC
ว่าตึงเอฟซี แต่อย่าตันตู้มาช่วยเจี้ยกันครับ
มาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะ ให้น้องเขาเบียร์ช่วยรับไก่ขอบคุณสำหรับข้อมูลครั้งหน้าเยี่ยมขอที่ไหนฝากสับจิกกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะ
ครับ